หลังจากนี้ไม่มีเรื่องราวถึงวัดกุฎีดาวในเรื่องของการก่อสร้างหรือซ่อมแซมอีกเลยครับแต่ปรากฏว่าวัดกุฎีดาวเป็นวัดหลวงครับปรากฏหลักฐานเมื่อสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเสด็จขึ้นครองราชย์ใหม่ๆครับทรงนิมนต์พระราชาคณะห้ารูปช่วยเจรจาปณิประนอมกับเจ้าสามกรมครับหนึ่งในนั้นก็คือพระเทพมุนีวัดกุฎีดาวครับซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตครับผมในส่วนของโบราณสถานของวัดกุฎีดาวนะครับมีข้อมูลให้อีกมากมายเลยครับต้องขอขอบคุณวิกิพีเดียนะครับที่ให้ข้อมูลเหล่านี้นะครับผมและบอกตรงนะครับในวัดกุฎีดาวแห่งนี้นะทุกคนมีเรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับผมก็อยากให้ทุกคนไปหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมมีเรื่องราวมากมายเลยวันนี้ผมอาจจะไม่ได้กล่าวเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆนะครับแต่ผมขออนุญาตกล่าวในส่วนของความสวยงามประวัติความเป็นมาก็นะครับผมสำหรับใครอยากรู้ข้อมูลก็ไปหาอ่านในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับผมมีเรื่องราวความลี้ลับอีกมากมายเลยครับและบอกตรงว่าณวันนี้สถานที่แห่งนี้สวยงามมากๆครับทุกคน